ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายพลรบเหวห้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมานรัตนาราม วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสมานรัตนาราม ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 11 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 72 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ประกอบด้วย นายพลรบ เหวห้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางเรนูปริติวิชการ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 และปีที่ 3 นายวิรุณศักดิ์ศรีบุตร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวสุวัชราอุ่นชื่น ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวพิชยานัทพบสุข ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวขวัญชนกแซ่โค ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวสรัญพัฒน์ธรรมศิลป์ เจ้าหน้าที่ธุรการ นายแพ้วบุญผัน พนักงานบริการ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายพลรบเหวห้วย บริหารงานด้านวิชาการ โดยมีนโยบายส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning การใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ได้ร่วมกันออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนวัดสมานรัตนาราม ได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายพลรบเหวห้วย มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงาน ตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี มีการจัดอาคารสถานที่โดยคำนึงถึงความปลอดภัย สะอาด ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจในการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูพัฒนาหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนได้เข้าถึงเทคโนโลยี ครูและนักเรียนรู้จักใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
1 เอ้ย 9ค่ะ
ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายพลรบเหวห้วย เป็นผู้นำในการสร้างเครือข่ายระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน ในการร่วมกันพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษาช่วยเหลือและส่งเสริมกิจกรรมของชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายพลรบเหวห้วย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน หมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ ตอนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของนักเรียนโรงเรียนวัดสมานรัตนาราม ในปีการศึกษา 2566 ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้เรียนโดยใช้รูปแบบสมาน Smart School Model โรงเรียนวัดสมานรัตนาราม ภายใต้รูปแบบสมาน Smart School Model มีกลยุทธ์ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อนวัตกรรมจากกล่องกระดาษ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนวัดสมานรัตนาราม มีพัฒนาการไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน